ละครสั้นเรื่อง
ละครสั้นเรื่อง
ยายแสนโห
คุณยายแสน
ด เฮ้ย กินข้าวเสร็จแล้วไปขอยายเล่นน้ำดีกว่า ไปไปไปวิ่งวิ่งเดิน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 วิ่งวิ่ง คุณยายคะ หนูขอเล่นน้ำได้ไหมคะ โอเคจ้ะหลาน โอเคค่ะคุณยาย เฮ้ย ไปเล่นน้ำดีกว่า อากาศร้อนๆแบบนี้จะได้ชื่นใจ ไปดีกว่า ตุ้ม เฮ้ย สบายจัง ตอนเที่ยงต่อมา หลานจะขึ้นน้ำได้แล้วเดี๋ยวไม่สบาย ไปกินข้าวกัน โอเคค่ะคุณยาย เฮ้ย ไปดีกว่า วิ่งวิ่งวิ่ง ไปกินข้าวดีกว่า รอยายด้วยสิ เอ้ย คุณยายอยู่ไหน อ๋อ นั่นไง โอเคค่ะคุณยาย มาค่ะ มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ไปไป ขึ้นเลย ขึ้นเลย อ้าว คุณยายไหนล่ะคะกับข้าว ไม่เห็นจะมีกับข้าวเลย ก็หลาน เดี๋ยวยายทำให้นะ <laughs> ก็นี่ไงกับข้าว อ้า ตาย ต้องไปเอาศพมันไปซ่อนซะแล้ว ก่อนที่จะมีคนมาเห็น ไปดีกว่า ไปซ่อนในน้ำดีกว่า ซ่อนตรงนี้แหละจะได้ไม่มีคนเห็น จบแล้วนะคะ